สวัสดีครับ ผมจ่าสิบเอกอิทธิพลจันทร์วัน รับผิดชอบศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ชุมชนสันมะแฟน ร่วมกับโครงการทหารพันธุ์ดีมณฑลทหารบกที่ 37 ตั้งอยู่เลขที่ 26 หมู่ 6 ตำบลธารทอง อำเภอพาน จังหวัดเชียงรายครับ
ในพื้นที่ได้รับพระราชทานโครงการจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา จำนวน 5 โครงการ ดังนี้ โครงการที่ 1 โครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง ชุมชนเข้าร่วมโครงการ 112 ครัวเรือน เป็นเมล็ดพันธุ์ผักสวนครัว ปลูกไว้เพื่อบริโภค และจำหน่าย โครงการที่ 2 โครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกัน ปลูกไม้ผลในพื้นที่ และถนนสาธารณะ เพื่อแบ่งปันซึ่งกันและกัน โครงการที่ 3 โครงการพระราชทานไก่กระดูกดำ ผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน 108 ครัวเรือน ได้รับครัวเรือนละ 5 ตัว เพื่อนำไปขยายพันธุ์ โครงการที่ 4 โครงการพระราชทานปลานิลจิตรลดา ได้รับพระราชทานจำนวน 4 ครั้ง รวม 428,000 ตัว เพื่อแจกจ่ายให้กับชุมชน และหนองน้ำสาธารณประโยชน์ โครงการที่ 5 โครงการร่วมผลิตเมล็ดพันธุ์พระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน ทำการปลูกและเก็บเมล็ดพันธุ์ส่งมอบให้กับศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริ เพื่อผลิตเมล็ดพันธุ์พระราชทานแก่ราษฎรที่ประสบภัยพิบัติในพื้นที่ต่างๆ และอีกหนึ่งโครงการพระราชดำริ โครงการธนาคารโคกระบือ ได้รับการสนับสนุนโคจากสำนักงานปศุสัตว์จำนวน 5 ตัว เพื่อนำมาขยายพันธุ์ และได้รับพันธุ์หญ้าจากศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์เชียงราย ได้รับการสนับสนุนจากพัฒนาชุมชนอำเภอพาน ให้เข้าเรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่แบบโคกหนองนา ณ ดอยอินทรี อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย และจึงนำมาประยุกต์ใช้ในพื้นที่ เช่น ทำกสิกรรมธรรมชาติ ขุดคลองไส้ไก่ เลี้ยงปลาในนาข้าว นอกจากดำเนินงานในพื้นที่แล้ว ยังขยายออกสู่โรงเรียน โดยมอบกล้าผัก เมล็ดพันธุ์ผัก สนับสนุนโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันนักเรียน ได้รับการสนับสนุนจากพัฒนาชุมชนอำเภอพาน มอบกล้าผักให้กับผู้เข้าร่วมโครงการเศรษฐกิจพอเพียง ทั้งนี้ยังได้รวบรวมผลผลิตทางการเกษตรของชุมชน เข้าร่วมกิจกรรมกับหน่วยงานต่างๆ แนะนำแลกเปลี่ยนความรู้เกี่ยวกับการทำเกษตรให้กับผู้ที่สนใจ เช่น การทำปุ๋ยหมัก การทำน้ำหมัก การทำน้ำยาไล่แมลงชนิดต่างๆ ผลจากการดำเนินงานได้รับความสนใจจากสื่อมวลชน ทำให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น
กำลังพลจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ 37 นำผลผลิตผักปลอดสารพิษที่ปลูกแบบเกษตรอินทรีย์ และผลิตภัณฑ์ในโครงการทหารพันธุ์ดีมณฑลทหารบกที่ 37 ออกจำหน่ายให้กับประชาชนที่สัญจรผ่านไปมา บริเวณร้านค้าสวัสดิการค่ายเม็งรายมหาราชอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายค่ะ เพื่อให้กำลังพลครอบครัวและประชาชนทั่วไป ได้มีโอกาสเลือกซื้อผักสด สะอาด ปลอดสารพิษ และเป็นผักคุณภาพดี ในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดนำไปประกอบอาหารได้อย่างอร่อยและปลอดภัย ถือเป็นการช่วยประหยัดค่าใช้จ่าย ลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชน ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 และสภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบัน ที่ราคาสินค้าต่างๆ ขยับสูงขึ้น โดยมีประชาชนให้ความสนใจ พากันออกมาซื้อผักจนหมดเกลี้ยงภายในเวลาไม่นานค่ะ และทุกคนที่ออกมาซื้อออกมาหาผลผลิตในครั้งนี้นะคะ ต่างก็ขอบคุณทหารที่นำผลผลิตผักปลอดสารพิษออกมาวางจำหน่ายให้กับประชาชนในราคาถูก